วู้ฮู้ ยี่ห้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันต้องแบบนี้แหละครับ ชนะแบบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เรารู้จักกันมันต้องเล่นแบบนี้ครับ บอกมาเสมอครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันเล่นดีมันเล่นได้ บอกมาเสมอครับว่านักเตะชุดนี้มันไม่ได้แย่นะครับ และเป็นไงครับเกมนี้สิ่งที่แมนยูได้ทำเอาไว้ ชนะเวสต์แฮมสามประตูต่อศูนย์โอเคแล้วครับเกมนี้อาจจะไม่ใช่รูปเกมที่แมนยูครองบอลบุกเยอะกว่าเวสต์แฮมแบบโอ้เหนือกว่าแบบหลายเท่าตัว แต่ต้องชมนะครับในเรื่องของการจบสกอร์ในเรื่องการเข้าทำวันนี้สุดยอดครับในเรื่องของการจบสกอร์ ประตูแรกครับต้องชื่นชมเลยครับจังหวะแรกจากทางคาซิมิโร่จังหวะที่ไปแย่งบอลจากผู้เล่นของเวสต์แฮมครับแล้วก็จ่ายต่อมาให้กับทางลาสมุดฮอยลุนแล้วลาสมุดฮอยลุนครับจังหวะจบครับโอ้โหล็อกสวยงามมากแล้วก็ยิงด้วยขวาเข้าไปสวยงามสุดๆครับประตูนี้ฮอยลุนครับพอเริ่มที่จะมีส่วนกับเกมครับพอบอลถึงเขาเยอะๆก็แสดงพิษสงให้กับเราได้เห็นแล้วครับว่าฮอยลุนก็เป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมเหมือนกันนะครับนี่แหละครับเป็นจุดเด่นมากๆในตอนนี้เป็นอาวุธสำคัญของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับส่วนประตูที่สองครับบรูโน่ก็จ่ายบอลได้ดีครับสายตานี่กว้างไกลมากครับเห็นกานาโชว่างอยู่ในกรอบเขตโทษทางด้านขวาแล้วก็ยกบอลไปให้กับทางกานาโชกานาโชก็จับบอลลงนึงจวบนะครับแล้วก็ยิงเข้าไปอย่างสวยงามครับเป็นการเลือกเล่นจังหวะที่ยอดเยี่ยมทั้งคนจ่ายแล้วก็คนยิงครับส่วนประตูที่สามครับ ก็ต้องชมความขยันของทั้งแม็กโทมิเน่แล้วก็ฮอยลุนด้วยนะครับสองคนนี้ไปแย่งบอลนะครับสุดท้ายก็เป็นแม็กโทมิเน่ครับจ่ายไปทางด้านขวาแล้วก็เป็นทางกานาโชที่ยิงเข้าไปแล้วครับถือเป็นการจบสกอร์สามลูกที่ยอดเยี่ยมมากๆครับวันนี้ต้องชมการเข้าทำของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับวันนี้การเข้าทำของแมนยูผมให้สิบเต็มสิบไปเลยครับถือว่าดีมากๆส่วนคนอื่นๆครับฮอยลุนไม่ต้องพูดถึงครับวันนี้ผมมีส่วนกับเกมก็อย่างที่พูดไปครับก็มีพิษสงมีความน่ากลัวมีความอันตรายครับกานาโชก็ไม่ต้องพูดถึงครับผลงานวันนี้ยิงไปสองประตูก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากกับการเล่นในตำแหน่ง ปีกด้านขวานะครับถือว่ายอดเยี่ยมตำแหน่งนี้ก็คงจะยึดยาวๆครับส่วนด้านซ้ายครับแรดฟอร์ดวันนี้ถึงแม้ว่าจะไม่ยิงประตูนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นการเล่นที่แบบทำให้เราแบบรู้สึกว่าเราไม่หงุดหงิดแรดฟอร์ดนะเพราะว่าจังหวะที่ยิงมันอาจจะยิงไม่ได้ก็จริงแต่ก็ถือว่าเลือกเล่นจังหวะที่ถูกต้องจังหวะที่มันกระชากไปแล้วมันยิงจังหวะนั้นก็ถือว่าโอเคมันเป็นจังหวะที่ต้องยิงครับเลือกเล่นจังหวะได้ถูกต้องมีประโยชน์กับทีมแบบนี้ก็ถือว่าโอเคครับถ้าสามารถยิงประตูได้ในเกมต่อๆไปหรือแอสซิสต์ได้ก็น่าจะทำให้เกมรุกของแมนยูน่ากลัวขึ้นไปอีกครับนี่คือแผงเกมรุกครับบรูโน่ก็มีแอสซิสต์วันนี้ไม่ต้องพูดถึงแล้วครับตอนนี้เกมรุกไม่น่าจะมีปัญหาครับส่วนมิดฟิลด์คู่กลางครับการได้คาเซมิโร่กลับมาครับลูกหนักมิดฟิลด์แดนกลางครับได้กลับมาเลยครับการที่คาเซมิโร่ครับไปแย่งบอลจากผู้เล่นของเวสต์แฮมในหลายๆจังหวะนะครับประตูแรกขึ้นนำครับก็โชว์ให้เห็นแล้วนะครับว่าจังหวะที่มีคาเซมิโร่กับไม่มีคาเซมิโร่แตกต่างกันเลยครับลูกหนักจากแดนกลางการอ่านเกมและมีบอลสั้นบอลยาวนะครับถือว่าน่ากลัวครับการได้คาเซมิโร่กลับมาจับคู่กับคอบบี้ไมนูถือว่าลงตัวสุดๆครับ ก็ถือว่าโอเคสองแดนนะครับทั้งเกมรุกมิดฟิลด์แดนกลางถือว่าตอนนี้แมนยูทรงดีมากๆครับส่วนเกมรับครับแบ็กซ้ายลุคชอแบ็กขวาดาโลก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับก็เติมเกมรุกตลอดแล้วก็ดาโลนี้จังหวะที่ช่วยเข้าสกัดนะครับก็ถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับในช่วงครึ่งหลังการไปบล็อกลูกยิงของจารอดโบเว่นจังหวะนั้นถือว่าเทพมากครับก็ต้องชมนะส่วนคู่เซนเตอร์ก็ดีครับ การจับคู่กันระหว่างของลิซานโดมาร์ติเนสกับทางแฮร์รี่แม็กควายจริงอยู่ครับแม็กควายวันนี้ก็อาจจะมีจังหวะผิดพลาดผิดพลาดเล็กน้อยนะครับแต่ก็เข้าใจครับมันก็จะมีจังหวะผิดพลาดบ้างอะไรบ้างแต่สุดท้ายก็ทีมก็ไม่เสียประตูก็ช่วยกันได้ดีนะครับในตำแหน่งของเกมรับโอนาน่าก็ถือว่ามีเซฟในช่วงต้นเกมทำให้ทีมไม่เสียประตูนะครับก็ต่อยอดสุดท้ายก็ทำให้ทีมชนะแล้วก็รักษาคลีนชีทได้วันนี้เกมรับก็ถือว่าโอเคอาจจะไม่ได้ perfect นะครับแต่ก็ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวครับเสียอย่างเดียวนะครับทุกอย่างกำลังมานะครับแต่ว่าทางลิซานโดมาร์ติเนสไปมีอาการบาดเจ็บแล้วครับก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าหลังจากนี้นะครับว่าอาการบาดเจ็บของ ลิซานโดมาร์ติเนสจะหนักมากน้อยขนาดไหนแต่ขอภาวนาเลยครับอย่าเจ็บให้มากเลยครับขอให้แบบสักสัปดาห์หนึ่งหรือสองสัปดาห์ได้ไหมครับบอลนี้มันกำลังทรงมาสวยๆงามๆทุกอย่างตอนนี้กำลังลงตัวมีโอกาสในการลุ้น top four ด้วยนะครับ ก็ภาวนาขออย่าให้เจ็บมากแล้วกันนะครับเอาละครับตอนนี้เริ่มปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นต้นมาเท่ากับว่าแมนยูไนเต็ดห้าเกมติดต่อกันแล้วนะครับที่ไม่แพ้กับคู่แข่งเลยนะครับชนะคู่แข่งไปสี่เกมแล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมนะครับโมเมนตัมกลับมาส่งการเล่นกลับมาแบบนี้นะครับทุกคนก็กำลังฟอร์มดีครับลาดพุทฮอยลุนกานาโชคาเซมิโร่คอบบี้ไมนูครับดาโลลุกชอรวมแม้กระทั่งถึงเซนเตอร์นะครับแต่เซนเตอร์เสียดายครับถ้าลิซันโดไม่เจ็บนี่ผมว่าน่าจะต่อยอดยาวๆนะครับอ่ะก็ต้องมาตามลุ้นกันครับแต่ตอนนี้ก็บอกได้เลยว่าแมนยูไนเต็ดครับถ้าดูจากสองเกมหลังสุดในเกมที่ชนะวูฟแฮมตันแล้วก็เกมนี้นะครับที่ชนะเวสต์แฮมไป สามศูนย์ เล่นแบบนี้นะครับทรงการเล่นนี้ผมว่ากลับมาแล้วนะครับมั่นใจว่าทรงการเล่นจะกลับมาอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ตอนนี้ตามหลังทีมอย่างแอสตันวิลล่าอันดับที่สี่อยู่แปดแต้มแปดแต้มดูเหมือนว่าจะไกลนะครับแต่ก็เชื่อว่าถ้าเกิดรักษามาตรฐานฟอร์มการเล่นได้แบบนี้รักษาการจบสกอร์ได้แบบนี้รวมไปถึงการสร้างสรรค์เกมรุกได้แบบนี้นะครับความดุดันจากมิดฟิลด์แดนกลางมีแบบนี้เกมรับช่วยกันเล่นได้ดีแบบนี้ผมเชื่อว่าดีไม่ดีครับฤดูกาลนี้ อันดับ top four ครับที่อาจจะเป็นไปไม่ได้สำหรับแมนยูในช่วงก่อนหน้านี้ครับมันก็อาจจะเป็นไปได้ก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดทรงการเล่นแบบนี้นะครับยังไงก็ผมเชื่อว่าแฟนผีที่ดูเกมวันนี้ครับทุกคนก็น่าจะคิดเหมือนผมนะ เพื่อนๆเลยครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับชอบทรงการเล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันนี้ไหมครับแต่สำหรับผมถือว่าโอเคเลยทำให้ผมกลับมามั่นใจอีกครั้งหนึ่งครับว่าแมนยูจะมีโอกาสในการจบ top four ได้นะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมตั้งเป็นรายการโปรดกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ